เอาเป็นแบบไหนครับเป็นเส้นไปนะ
เอาไปเล่น
ลูกค้าสั่งหมูกรอบสองเส้นติดกันสามร้อยบาท
และแล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
อุ้ย เชี่ยเป็นถุงเป็นรูโทษครับ
และนี่ก็คือชิ้นที่ตกลงไปเมื่อกี้นะคะเนื่องจากตกลงไปแล้วก็เลยขายต่อไม่ได้ ก็เลยวางไว้บนโต๊ะก่อน แล้วก็ถอดถุงมือที่หยิบหมูชิ้นที่ตกลงไปนะครับหลังจากขายลูกค้าหน้าร้านเสร็จก็ลองเช็คดูนะครับว่ามีถุงไหนรั่วอีกหรือเปล่า หลังจากเช็คเสร็จนะครับก็ไม่เจอว่าถุงไหนรั่วแล้วก็คือแจ็คพอตสุดๆไปเลยชิ้นนี้ แล้วก็เก็บไว้ในถุงแกงขนาดใหญ่นะครับเผื่อไปทำประโยชน์ได้แบบให้น้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยและหลังจากเก็บหมูกรอบเสร็จนะครับก็มีลูกค้ามาซื้อหมูกรอบไหว้อีกแล้ว
เส้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสองจุดห้าขีดครับ
ลูกค้าเลือกซื้อไปเส้นหนึ่งนะครับแต่จู่ๆลูกค้าก็ถามว่า
อันนี้ร้อย
ทำไมทำไมขอบข้างในเป็น
ครับ
ทำไมทำไมขอบมันแปลกๆไม่สวย ไม่ใช่ มันก็เป็นเหมือนกันนี่เนี่ยนี่คืออะไร
หนังครับ
หนังหนังเหรอ
ที่ลูกค้าว่าแปลกๆนะครับมันคือตรงด้านในหนังนั่นเองก็เลยบอกลูกค้าไป
อ๋อทุกเส้นมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จบไปอีกหนึ่งออเดอร์ลูกค้าคนต่อมาก็จะเอาหมูกรอบไปไหว้เหมือนกันครับแต่คุณลูกค้าเอาแค่เส้นเดียวแต่พอดีว่าถุง
หมด
มีมีเส้นเล็กกันนี้ไหมโอ้กล่องใหญ่ใหญ่
ผมหมดนะครับก็เลยต้องใส่กล่องแบบนี้ไปแทน
ครับ
ใส่กล่องให้เลย
ใหญ่ใหญ่เลย
พอดีก็ถุงหมด
โอ้ยกล่อง
โอ้ยรวมทั้งค่ากล่องก็หลายสตังค์
ครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้สองขีดครับ
เธอก็เอากล่องออกก่อนสิเธอชั่งแต่หมูสิ
อันนี้ก็ช่างแต่หมูฮะ
จริงเหรอแล้วเธอไม่ได้คิดค่ากล่องเนี่ย
ไม่ได้คิดค่ากล่องแน่นอนครับยกตัวอย่างชิ้นนี้ก่อนจะชั่งน้ำหนักจะเทน้ำหนักกล่องออกก่อนตลอดนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะชั่งรวมกล่องเลยสบายใจได้ หลังจากอธิบายให้ลูกค้าฟังเสร็จนะครับคุณลูกค้าก็ซื้อเพิ่มอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เป็นอันจบออเดอร์นี้ไป ถ้าสนใจหมูกรอบพร้อมทานแบบนี้แล้วก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยนะครับส่งเกือบทั่วกรุงเทพเลยครับค่าส่งแค่เจ็ดสิบบาทลองเช็คที่อยู่ตามรูปนี้ได้เลยและยังมีแบบแพ็คซีลสุญญากาศอีกด้วยมีทั้งแพ็คเล็กและแพ็คใหญ่เลยถ้าสนใจแล้วก็ add ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลย